สวัสดีครับ วัน เสาร์ที่ห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับที่ บริเวณคอกไก่ของเรานะครับ วันนี้นะครับจะมาให้ อาหารไก่ไข่นะครับ วิธีทำอาหารนะครับง่ายๆนี่ครับ มีรำนะครับ รำถุงนี้นะครับก็ซื้อมาในราคา หนึ่งร้อยบาทนะครับ ก็อาจจะเป็นไม่ใช่รำละเอียดนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ เราก็จะมาทำ หัวอาหาร ไก่ไข่ดูนะครับก็จะใช้ รำสักสอง สองกระบวยนะครับเนื่องจากว่า ไก่ไข่เรามีไม่เยอะนะครับมีอยู่เก้าตัว ไก่ไข่มีอยู่เก้าตัวนะครับ จากนั้นก็จะ นี่ครับ ใช้หัวอาหารไก่ไข่นะครับ เพื่อการประหยัด นะครับ เราก็จะใช้ หัวอาหารไก่ไข่นะครับแค่ กระบวยเดียวนะครับเสร็จแล้วก็นี่ครับของเสริมครับ ของหวานไก่นะครับเป็นไข่ที่ ทุบไว้แล้วนะครับ ก็ผสมลงไปนิดหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้เขาได้กินแคลเซียมด้วย นะครับ จากนั้นก็เอามาคลุกเคล้ากันนะครับ นี่ครับ ไปแล้วก็จะมาคลุกเคล้าให้เข้ากัน นี่ครับ เมื่อกี้ก็ทำให้ ไก่บ้านกินไปแล้วนะครับหนึ่งถังนี้นะครับ ทีนี้ก็จะถึงคิวของไก่ไข่นะครับ เราก็สามารถที่จะผสมน้ำก็ได้นะครับไม่ผสมน้ำก็ได้สำหรับไก่ไข่นะครับ เคยทำทดลองทั้งสองวิธีมาแล้ว ทั้งผสมน้ำนะครับให้เปียก ให้จับกันนะครับ ทั้งไม่ผสมน้ำก็กินได้ทั้งสองแบบนะครับ วันนี้ก็เลยจะทำอาหารแบบง่ายๆให้เขากินก็คือไม่ต้องผสมน้ำครับนี่เสร็จแล้วครับแค่นี้ครับ ต่อไปเราก็จะไป ให้ อาหารไก่ไข่นะครับ นี่ครับไก่ไข่อยู่ตรงนี้ครับ แยกไว้ต่างหากนะครับเนื่องจากว่า จะได้เป็นสัดเป็นส่วนนะครับที่สำคัญก็คือถ้าเขาออกมาแล้วจะมีพวก ไก่ตัวผู้นะครับชอบมาผสมพันธุ์กับเขา นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาให้ หัวอาหารกันนะครับนี่ ใส่ในกระบอกนี้เลยนะครับ นี่ครับ โอเคครับ นี่คือก็ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับการให้อาหารไก่ ในวันนี้นะครับ ก็ทำ คอกไว้ให้เขาอยู่แบบง่ายๆนะครับ ครับสำหรับ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ